สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ จากในคลิปสอนใช้ bottomless นะครับว่า เอาพี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราชงเสร็จแล้วจะมีวิธีทำความสะอาดยังไง อันนี้ผมเพิ่งชงเสร็จพอดีเลยนะครับ เมื่อสักพักหนึ่งนะครับยังกระบอกยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ วิธีของผมนะครับ อย่างแรกคือการเคลียร์น้ำครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วครับ ผมจะใส่น้ำไป 120 ใช่ไหมครับ แต่กดจริงเพียงแค่ 40 ดังนั้นเมื่อเราชงเสร็จ ก็ให้มาปั๊มน้ำออกนะครับ แล้วทีนี้เราจะดูยังไงว่ามันหมดแล้วเมื่อน้ำมันหมดนะครับ เราจะกดง่ายขึ้นเหมือนไม่มีแรงดันนะครับ สังเกตที่สายน้ำนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีออกมาเป็นฟองนะครับ อาจจะยกให้ดูนิดนึงนะครับ เมื่อหมดแล้วเห็นไหมครับนี่ มันจะมีฟองออกมาจากตัวบาสเกตแบบนี้นะครับ อันนี้คือกดน้ำออกหมดแล้วนะครับ เมื่อกดน้ำออกหมดแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือ การถอดมันนะครับ โดยที่ เปิดฝาออกนะครับ โอ้ไอ้น้ำพุ่งเลยนะครับ ความร้อนยังสูงอยู่นะครับ ก็ระวังนิดนึง แล้วหมุนตัวบาสเกตออกมานะครับ สำหรับการทำความสะอาดนะครับ ถ้าปกติก็คือ ไอ้ส่วน2ชิ้นเนี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ แต่สำหรับบางท่านอยากจะทำความสะอาดแบบ สะอาดเลยนะครับ ให้เอาผ้านะครับ มาจับเช็ดด้านในนะครับ เช็ดก่อนนะครับ ยังร้อนนะครับ ระวังนะครับ กระบอกสแตนเลสด้านในเนี่ยสามารถดึงออกได้ นี่ อันเนี้ยสักอาทิตย์หนึ่งควรแกะมาล้างสักครั้งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นคราบน้ำอุ้ยน้ำร้อน <laughs> จะเป็นคราบน้ำเป็นอะไรอย่างนี้ด้านในนะครับ อาจจะเป็นตะไคร่เป็นอะไรได้ก็ถอดมานะครับ แล้วก็เอาผ้า เอาเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับ มาเช็ด ทางด้านนอกด้านในเป็นผ้าสะอาดนะครับ เช็ดเลยทางด้านนอกด้านใน ก็จะแห้งละก็วางไว้ ส่วนปั๊ม อันนี้ก็ถ้านั่นก็คืออาจจะมีการฉีดนิดหน่อยนะครับ พอไม่มีน้ำแล้วก็โอเค เช็ดกระบอก ไม่ต้องเช็ดก็ได้ครับจริงๆส่วนกระบอกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คว่ำมันไว้ตากไว้ในที่แห้งนะครับ ตัวแผ่น shower screen นะครับ เราก็ดึงมันออกมา ธรรมดานะครับ แล้วก็เช็ดมันนิดหน่อย แล้วเวลาใส่ก็เอาด้านติ่งออกมานะครับ อันนี้เราปล่อยไว้ให้แห้งนะครับ มาในส่วนของบาสเกตตัวนี้แหละที่ว่า บาสเกต51ทำให้การทำความสะอาดง่ายขึ้นกว่าเดิม อย่างแรกยกแผ่นรีดน้ำออก ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกให้เรารีดน้ำใช่ไหมครับ เห็นไหมว่ามันแห้ง มันแห้งเสร็จปุ๊บเราเคาะเลย ออกมาเป็นคุกกี้สวยงาม ร้อนนะครับ ตรงนี้ระวังนะครับ เห็นไหมครับไอ้น้ำ <laughs> ออกมาเป็นคุกกี้สวยงาม บาสเกตทำยังไง พวกนี้ 3 ชิ้นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะชงต่อเลย เราสามารถเอาผ้าเช็ด ก็สะอาดแล้วมันแห้งนะครับ นี่ สะอาดเลยนะครับ ชงช็อตต่อไปได้ทันที แต่อย่างผม วันนี้ผมไม่ดื่มละ ผมจะดื่มเป็นดริปแทน ผมก็จะเอาไปล้างน้ำก๊อกธรรมดาเลยครับ ล้างเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้ว ผมก็ไม่เช็ดแล้วครับ ผมก็เอาวางไว้อย่างนี้ รอมันแห้ง แค่นี้ครับง่ายๆ อ้อผมแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ชงกาแฟอยู่ที่บ้านไอ้แผ่นพรมยางเนี้ย ผมแนะนำซื้อนะครับ แผ่นหนึ่ง100 กว่าบาทมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนจะไม่เกิน150อ่ะ ผมซื้อมา 2 แผ่นเป็นขนาด 30คูณ45เซนติเมตร สะดวกมากเลยตรงที่ว่า เวลาน้ำเวลาผงกาแฟอะไรมันหกอะครับ มันไม่เลอะเคาน์เตอร์ที่บ้านเรา เราสามารถพอมันเลอะมากเรายกมันไปล้างน้ำแล้วก็มาตากมันก็แห้งเรามาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ดีมากเลยนะครับ ตรงเนี้ย ก็สำหรับการทำความสะอาด SP 300 หลังการชงเสร็จก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ